อ้าวเมื่อกี้สัญญากันไว้เมื่อกี้สัญญากันไว้พี่
ว่าอะไรฮะ
ก่อนที่จะเดี๋ยวให้ล่ำลากันอะไรเงี้ยคือเมื่อเมื่อเมื่อช่วงที่แล้วพี่นิกกี้เขาพูดคุยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ต้อนเนี่ยบอกเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเพราะว่ามันไม่มีขายด้วยนี่
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ใช่
สำหรับเอ่อ เอ เอฟ สี่ ใช่ไหมฮะ
เสครับ
เป็นยังไงบ้าง
ไม่มีขายแต่ลองไป search ใน YouTube ผมว่าเขาเยอะอยู่นะ
ก็แฟนคลับถือกล้องกันขนาดเนี้ย
ไม่ต้องชัดหรือเปล่ามันแบบว่า
โอ้โหผมว่ากล้องชัดกว่าไอ้ที่ขายอีกครับ บางทีเป็น high def เลยฮะอ่าเป็นแบบว่า
เออ
high def เลยทีเดียว
เออ
นะจริงๆแล้ว ไม่มีขายแหละแต่หลายๆคนเขาก็ไม่ได้ห้ามนี่ว่าเรา
ห้ามถ่าย
ห้ามห้ามถ่ายห้ามอะไร
อ่าฮะ
ก็บันทึกเป็นแบบเป็นเป็นคลิปคลิปห้าม
ผมนึกว่ามันเป็นมารยาทเขาก็ห้าม
ห้ามด้วยแต่แอบถ่าย
แต่แฟนคลับ เอ เอฟ อย่างนี้เลยนะห้ามนะ ทีมงานก็บอกเออกูจะไปห้ามใครได้ไม่งั้นก็ต้องออกกันหมดอ่ะ
ห้ามถ่ายเป็นวิดีโอแต่ก็แบบยกกล้องถ่ายรูปมาแต่เปิดโหมดวิดีโอ
เดี๋ยวนี้มันตามไม่ทันน่ะ
คือเดี๋ยวนี้มันแบบแล้วมันอัดได้สิบเจ็ดนาทีอ่ะพี่อัดไปสิ
เออ
ก็เขาเขาอัดเพลงต่อเพลงไงพี่เพลงหนึ่งจบปุ๊บอ่ะเปลี่ยนเพลงใหม่
เออ
ควักควักกันใหม่ใช่ไหมอ๋อฮะเป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็น
อ่า
สนุกสนานครับเพราะว่าสิบสองคนเนี่ยมันมันน้อยอยู่แล้วที่ไม่ได้มาเจอกันเพราะว่าสี่ปีผ่านมา
อืม อืม
อืม
แต่ละคนก็แยกย้ายไปทำนั่นทำนี่พระแพงก็ไปถ่ายชุดว่ายน้ำเซ็กซี่
เห็นไหม
คนนั้นคนนี้
แล้วเขาถอดเสื้อจริงเปล่าพระแพงอ่ะ
ถอดจริงสิครับ
อ๋อเหรอไม่หมายถึงในคอนเสิร์ตอ่ะ
ครับแต่ว่าภาพภาพกับตัวจริงอีกไม่รู้ นะแต่ก็เซ็กซี่ไงเซ็กซี่เซ็กซี่นะเซ็กซี่
เซ็กซี่อ่าฮะอ่าฮะ
เออใช่ใช่
ใช่อย่างอย่างอ่า
ในหนังสือยอมรับเลยอะ
ยอมรับว่าอะไรครับ
เซ็กซี่
อ่า เขาก็เป็นยังไงจริงๆเขาก็มีมุมเซ็กซี่ของเขา
เหรอ
อ่าฮะ
สาวล็อกก็มีมุมเซ็กซี่ได้
โอ้
ห้าวสวยเซ็กซี่
มีมีมี
ขอขอโอ้ใหม่ดิฮะ
โอ้
ตั้งใจมาก
อ่าแล้วต้นทำอะไรบ้างในคอนเสิร์ต
อย่างช่วงช่วงตอนที่ผ่านมาปีที่แล้วนี่ก็คืออย่างไปเล่นละครไปเล่นอะไรก็เป็นปีนะหายไปอะไรเงี้ยคือคอนเสิร์ตกลับมารวมตัวกันแต่ละคนก็จัดเต็มทั้งนั้น
อืม ครับ
อือฮึ
ก็สนุกสนานแล้วก็เล่นเพลงเนี้ยครับรสชาติความรักแบบสดๆ
อืม อือฮึ
เป็นวงแบบเต็มแบนด์เลย
ต้องถามว่าประทับใจมากอะไร
ครับ
ประทับใจทุกอย่างเลยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงซ้อมแล้วคือเห็นพี่ๆ
มากสุด อือฮึ
เอ เอฟ ซี น้องๆทุกคนเขาตั้งใจมากบางคนไม่ใช่แนวเต้นเลยอย่างพระแพง
อือฮึ อืม
ครับ
อย่างตัวผมเองคือไม่ใช่แนวเต้นเลยแต่ก็ต้องมาซ้อมเต้นเพราะว่าเพื่อนๆเลือกเพลงเต้นเยอะ
อือฮึ
อ่า
ก็เลยต้องมาซ้อมร่วมกันก็เห็นความตั้งใจว่าอ่ะอย่างน้อยเราได้ทำครั้งหนึ่งเนี่ยให้เต็มที่เพื่อเพื่อแฟนที่เขารอดู
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยครับสี่ปีแล้วใช่
ต้องถามแฟนๆดีกว่าแฟนๆเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมฮะ
ชอบไหมคะ
ชอบฝั่งนี้ไม่ดูเหรอฮะ
ครับ
ดู พยักหน้า
อ๋อเป็นยังต้องตั้งใจอยู่เดี๋ยวต้องรีบโพสให้เพื่อนทางบ้านดู
อ่ะต้องถามหน่อยนะว่าพอได้กลับมาเจอเพื่อนๆอย่างนี้รู้สึกเหมือนบรรยากาศวันๆที่อยู่ในบ้านด้วยกันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันโอ้โหมันมันมันบอกไม่ถูกนะถึงแม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อ
นี่ถ้าคุณไม่บอกว่ามันมีความผิดพลาดเนี่ยไม่มีคนรู้
ไม่รู้นะเนี่ยเออ
จริงเหรอมันมีมันมีมันมี
ไม่ใช่
มันมีจริงเพราะว่า
เออ
หลายช็อตเลยผมจะเล่าได้ไหมเนี่ย
ครับ ได้
นะเพราะว่าอย่างพี่นัทเนี่ยปกติเขาเป็นคนที่ไม่เคยพลาดการซ้อมเต้นเลย
ครับ
อ่าฮะ
เขาไปซ้อมเต้นตลอดแต่พอถึงวันจริงปุ๊บเขาลืมออกไปเต้น
อ่าฮะ ทำไมอ่ะ
เขาพูดแต่ยกเวทอยู่ข้างหลังเวที
เพราะว่าเขามัวแต่ เขามัวแต่ชุลมุนวุ่นวายอยู่หลังเวที
เอาเห
และ
ครับ
รอ
คนอื่นที่แบบอ่าแจ็คไออ่ามิวสิกตีไอมิวสิกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะดูพี่นัทเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลว่าพี่นัทขึ้นปุ๊บเราขึ้นตาม
อ่า
อ่าฮะ
พอพี่นัทไม่ขึ้นปุ๊บก็ไม่มีใครขึ้น
ต้องทำไงคะ
ก็เลยผู้หญิงก็ความจริงต้องออกไปเต้นคู่กันผู้หญิงก็หันซ้ายหันขวา
ฮะ อ่าก็คือไม่มีคู่เต้นเพราะว่าไม่ได้
หายไปไหนอะไรเงี้ย แต่ผมมันไม่ลืมเพราะว่าผมอยู่ข้างไง
ครับ
อ่า
อ่า
ไม่มีใครเป็นเพื่อนเราไม่มีดูไม่ได้เพราะมันแบ่งโซนกันก็เลยต้องต้องดูด้วยตัวเอง
ครับ อ่าขึ้นไปเต้นกับผู้หญิงก็เลยขึ้นไปคนเดียว
ก็เลย จับ เต้นได้ทัน ไอ้ซ้ายขวาเนี่ยไม่มีพลาดเลยไอ้ช่วงหลังเนี่ยหายหมดเลย
ฮะ
เป็นความเมามันเบื้องหลังของคอนเสิร์ตนะ
สนุกดีสนุกดีแต่ว่าเหมือนแบบผมประทับใจเพลงรู้กันในใจมากคือเป็นเพลงที่เราร่วมแต่งด้วยกันแล้วพอไปร้องเนี่ยคือเหมือนวินาทีใดวินาทีหนึ่งไม่รู้มีคนแบบร้องไห้ขึ้นมา
ครับ อ่า
แล้วเราสบตากัน
ใครไปเหยียบเท้าเขาเหรอ
ไม่รู้ฮะ
เขาซึ้ง
คือแบบตีร้องไห้เออตี
ตีร้องไห้
ตีร้องไห้
ไอ้ตีเนี่ยนะ
ตีเนี่ยแหละร้องไห้คือพี่หญิงร้องไห้พี่นัทร้องไห้
มันไปเรียน acting ที่ไหนมันเรียนเก่งนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้องมาจากใจ
ไม่ใช่
ร้องมาจากใจ
คือสนิทกับมันชอบชอบอ๋อ
เขาร้องมาจากใจจริงๆคืออย่างแจ็คก็บอกว่าเฮ้ยมันกลัวจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยเขามาบอกกันตอนหลังเวทีอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกเสียดายมันเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆอะไรเงี้ยเรามองไปข้างล่างคนดูก็ร้องไห้ไอ้เราก็อยากจะร้องแต่คนอื่นร้องหมดแล้วกลัวซ้ำ
ครับ
ไม่ร้องก็ได้เอาแค่พอพอพออ่าอะไรอย่างงี้พยายามจะกันกันน้ำตาไว้ พยายามพยายามเก็บอารมณ์มาไว้แบบไม่ให้แบบ
ผมผมชอบจังหวะเล่าเรื่องเขานะ สนุกดี
โอ้โห
เออ
เป็นความประทับใจนะที่น้อยคนจะมีโอกาสแบบนี้
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี เอ เอฟ แปด ด้วย
อืม
เอ เอฟแปดครับอย่าพูดถึงได้ไหมครับผม
เป็นไงบ้าง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นพูดถึงได้เพราะว่าเป็นรุ่นนี้โอ้ยกระแสดี
อ่าฮะ
อ่า
หลายๆคนก็ตามเชียร์กันอยู่
อืม
รุ่นผมนี่ก็เชียร์กันเยอะ
อ่าฮะ
นะฮะหลายๆรุ่นก็คือมันมีพัฒนาการมากขึ้นแล้วก็ปีนี้เขาปรับปรุงเยอะเลยนะเอาครูเปลี่ยนครู acting อะไรเงี้ยคือแบบ
ผมรอมานานแล้วครับ
ทำไมครับ
ไม่มีมีอะไรใหม่ๆไงหมายถึงว่ามีครูใหม่ๆอะไร
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ทุกคนทุกคนอึ้ง
ทุกคนตั้งใจฟังทุกคนตั้งใจฟัง
อะไรฮะไม่แบบแบบมีแบบเอ่ออย่างพี่ทาทาเขาเป็นสีสัน
อ่ามีพี่ดาทามีพี่พี่พี่ดี้มีพี่อะไร
แล้วผมดูผมดู
อ่า
เข้าไป
อ่
ฮะ
มีครูเต๋าด้วยที่ทำเพลงให้ตั้นเพลงแรกก็เข้าไปด้วย
า ครับผมแล้วน้องๆมาเยอะมากอ่ะ
อ่าฮะ
น้องๆมาเยอะมาก
ออกทีละสี่ออกทีละสี่อ่ะ
สี่ตอนนี้เหลือสิบสองแล้ว
มีเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่มีครับเชียร์มันหมดเลยครับใช่ครับ
เอาละครับผม ฮะก็
ตั้งแต่จีนอ่ะ
ก็ดี อันนั้นรุ่นหนึ่งแล้วรุ่นหนึ่งแล้ว
โอเคเอาเหรอ
เก่าไปเก่าไปเก่าไป
โอเค
ครับ
ครับ
ก็เป็นว่าเหมือนเหมือนเราให้กำลังใจน้องเขาทุกคนแล้วกันถามว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเราก็ไม่ได้ดูติดตามขนาดนั้นแต่ว่ารู้ว่าเออทุกคนเก่งทุกคนแบบว่ามีคัดเลือกตามมหาลัยมีตาม
อ่าฮะ อือฮึ
หน้าตาดีมากพี่ปีนี้จริง
อะไรเข้ามา
อืมอืม
หน้าตาดีด้วยผู้หญิงก็หน้าตาดี
เด็กมาก ใช่
แต่ว่าผู้หญิงที่หน้าตาดีบางคนก็ออกไปแล้ว ก็เลยเอ้า อะไร มันมีหลายคนไงแล้วก็เลยบอกหน้าตาดี
คนไหนนะคนไหนนะเดี๋ยวไป search ดู เหวยเหวยเหรอ
แล้วสเปคต้นนี่เป็นไงคะ
สเปคผมอะครับผม
เหวยเหวยอะนะ
เอออะไร ยังไม่รู้เลยนะว่า
แบบลอยๆพูดลอยๆแบบ
ลอยๆแล้วก็พูดมาลอยๆก็พูดมาลอยๆออกไปรวมๆรักทุกคนเชียร์ทุกคนครับ
อ๋อ โอเค <laughs>
อ่า
ที่ดีเป็นรุ่นพี่ที่ดี
ใช่ไหม
จริงเพราะว่าเราผ่านตรงนั้นมาไงเรารู้ว่ามันมันกดดันนะเพราะว่าแบบสามเดือนนี้ไม่ได้เจอพ่อแม่ไม่ได้คุยกับพ่อแม่เลยอ่ะคุยแบบทีเดียวเองช่วงวีควันแม่ที่แบบเขาเอาโทรศัพท์มาให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
phone in คุย
อ่
อ่าฮะ
อะไรเงี้ย
า
คือจะเจอกันจริงๆก็คือช่วงแค่คอนเสิร์ตที่แบบมองไปแล้วเจอก็เจอไม่เจอก็เอาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ใช่ไหม
แค่นั้นคือมันกดดันมากหลายๆอย่างเลยครับ
อืม
นี่ไงเข้าใจนะเป็นรุ่นพี่
เข้าใจเข้าใจก็เลยแบบเชียร์ทุกคนทำให้เต็มที่เลยอ่าดูดีนะดูดีดูดี
โอเค อ่ะ ดูดีเป็นรุ่นพี่ที่ดีน่าเอาเป็นตัวอย่าง
อ่า
ทำไมพี่เจเงียบไปเลยอ่ะ
ไม่พอใจผมป่ะครับ
ไม่มี
เอาละครับผมครับ
ผมชอบผมชอบ
ครับ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้ให้ให้ต้นต้องฝากผลงานของตัวเองก่อนดีกว่า
รสชาติความรักครับตอนนี้มีเพลงนี้อยู่เพลงเดียวครับผมก็อยากให้ฝากเต็มที่เลยละกันคนที่ชอบก็บอกกันเข้ามาได้นะฮะ
อืม
อ่าครับผมก็เป็นเพลงที่ผมตั้งใจมากจริงๆหนึ่งปีกว่าๆกว่าจะได้เพลงนี้ออกมาแล้วยังไงก็อยากจะปล่อยเพลงออกไปให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับอ่าขอบคุณหลายๆคนอุ้ย
นี่ อุ้ย ไม่เป็นไรครับ
ไม่พอใจกันก็บอกครับ
พอใจว่าจะไปแล้วไง
ผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่ที่ที่ติดตามมาตลอดขอบคุณทุกๆคนแฟนคลับในวันนี้หรือว่าที่ไม่ได้มาที่ติดตามกันมาแล้วก็เติบโตไปด้วยกันจนถึงวันนี้ครับขอบคุณมากจริงๆครับ
นี่เอาช่องทางนิดนึงช่องทางช่องทางติดต่อช่องทางติดต่ออ่ามีอยู่นะฮะ
โอ้นี่
นะฮะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู
Facebook
ดับเบิลยู
ดอท
ต้น เอ เอฟ ดอท คอม
อ่าแล้ว Facebook ครับ
อ่าฮะ
อ่าอ่านไม่ออกเดี๋ยว
แฟนเพจวันธงชัย
ฮะ
วันธงชัย
แฟนเพจแฟนเพจ
นี่ชื่อค่ายมวยคุณเหรอ อ๋อ เออเออต้นวันธงชัยอินทรวัฒน์
อินทรวัฒน์
ต้นต้นตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
อ๋อต้องตัวใหญ่ด้วยเหรอ
ต้นตัวใหญ่ด้วย
ต้องพิมพ์อะไรอย่างนั้นด้วยเหรอ
ตัวเล็กเดี๋ยวไปซ้ำแฟนคลับเขาทำให้
เดี๋ยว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 อ่ะ
อ๋อ
อ่า
อ่าฮะเป็นต้น
อ่า
อ่ะ
ตัวใหญ่ ทีโอ
อ่า
แอล ตัวใหญ่นะฮะใครจะเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ
อ่า
ใช่
นี่นี่
ตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็อย่าว่ากัน
แล้วดาวน์โหลดอ่ะดาวน์โหลดเพลงอ่ะ
ดาวน์โหลดอ๋อดาวน์โหลดเพลง
อ่า
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
ได้ดิ
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ดิ
ที่ไหนคะ
ทูมิวสิก ดอท คอม ครับผม
ครับผม
อ่าฮะ
ก็เข้ามาดาวน์โหลดได้เลยเดี๋ยวนี้มันเป็นแพ็กเกจแบบว่า combo อ่ะ เอ็ม พี สาม combo คือสามสิบเก้าบาทแล้วโหลดได้หมดทั้งทั้งเราทั้งค่ายทั้งศิลปินนอกได้หมดเลย
อืม
คือโหลดสามสิบเก้าบาทที่โหลดได้ทุกเพลงเลยเหรอ
ทุกเพลงเลยคือมันมันคุ้มมากแล้วมันคือเป็นการโหลดเพลงแบบถูกกฎหมายทำให้เราศิลปินหรือว่าอ่าคนที่เขาทำเพลงมีแรงบันดาลใจในการทำเพลงต่อมาด้วยอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ อ่า
คือจ่ายสามสิบเก้าบาทได้ภาพภาพแพนใส่ชุดบิกินี่ด้วย
ไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ใช่หนังสือ
อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่หนังสือแค่เพลง
โอเคโอเค
กับ music ก็เข้าไปดูในนั้นได้
โอเคแล้วได้มิวสิกวิดีโอน้องโบ เอ เอฟ ห้า มา
อย่าเอาสิ่งที่ชอบเนี่ยออกมาพูด เก็บเก็บไว้บ้างก็ได้
โอเค
คือจริงๆก็คิดเหมือนกันแหละ
โอเค
นะฮะเซ็กซี่มากจริงใครไม่ดูผมผมดูได้
โอ้โห
อ่าฮะ
เออ
อ่า
ท้าให้ดูเลยว่ากมวต้องคิดหนักเลยอะ
ใช่
อ่าฮะ
เฮ้ยแต่ผมว่ามันศิลปะ
อือฮึ
ใช่
มันเป็นศิลปะอย่าไปดูเราบางทีมันไม่บางทีเราคิดอะไรในกรอบมากเกินไปเนี่ย
เออ
มันก็จะได้แค่นั้นไง
ดูเป็นปีเป็นขลุ่ยเข้ากันมาก
มันต้องมีอะไรที่นอกกรอบบ้างอ่าถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ประเทศอ่ะช่างมันเถอะ พอละพอละ
ไปเรื่อยละ
เดี๋ยวผมจะโดนหนักกว่านี้
เออ
ก็เป็นว่าวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณต้นด้วยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ที่มา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้น่ารักจริงนะคะ
กินอิ่มยังครับเนี่ย
ยังยังเดี๋ยวกินต่อเนี่ยมี
เอาละครับโอเค
ตะโก้เหลืออยู่อันนึง
แบ่งต้นด้วย
ได้ครับหิว
นะผอมลงนะผอมลง
ผอมลงครับเดี๋ยวปีหน้าผมอ้วนแล้วนะฮะ
นี่ สั่งได้กดปุ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อีกสามปีผมลงพุงแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วงนี้แฟนๆไม่ค่อยส่งขนมมาเหรอ
เออ
ส่งมาส่งมาแต่ไม่ค่อยมีเวลากิน
ส่งมาเหรอ อ๋อ
ทีหลังส่งเป็นแบบสายลิงก์สลิงนะ
ไม่ใช่ละ ไม่ว่าก็ต้องแบ่งเวลาทำงานต้องแบ่งเวลาพักผ่อนด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ
โอเค เอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณต้นมากเลยนะฮะ
นี่ลิ้นไก่ค้างนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากจริง
งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องไปดูมิวสิกวิดีโอของต้นกันดีกว่านะคะกับซิงเกิลแรกของเขานะคะเพลงนี้เลย
รสชาติความรักครับ
ไปดูครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ Thank you ครับ
ได้พี่
เจอกัน
เหนื่อยเลยทีเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดูเอ็ม วี ไงต้น
ฮะ
ดู เอ็ม วี เอ็ม วี โบ
เห็นครั้งแรก
เลยไม่กลับเลยต้องดูเอ็ม
เหรอ
วี ต้นต้น
ครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออแว่นหายด้วยเหรอ
หายหายจริง
หายจริงเลยเหรอ
หายตอนแพงกิ้ง
อ๋อที่หอย
สวัสดีครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณ
มารถหรือมาไฟฟ้านะฮะ
ขับรถมาพี่ขับรถมา
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ เอาไปหลงลงไปแล้ว โอเคครับ แค่มาให้เองแค่มาให้เอง
ไม่
เออมา แค่นี้เองอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา ล้างหม้อก่อนล้างหม้อก่อนมาใหม่มาใหม่มาใหม่
ไม่ไม่ไม่ถ่ายรูปอย่างนี้ประเดี๋ยวเรามีที่ถ่ายรูปไม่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 ถ่ายรูปอย่างนี้ไม่
อะไรอ่ะ
ถ่ายถ่ายต้นถ่ายต้น อ่ะเดี๋ยวฉันบอกว่าไปกัน แต่เราจะทำไม่ได้ ถ่ายถ่ายถ่ายจากแว่นถ่ายจากแว่นถ่ายจากแว่น
ถ่ายต้นคนเดียว
ถ่ายจากแว่นจ้าจ้าจ้า
ตั้งมองก็ดีอ่ะ
โอเค
อ๋อ ฮะ ครับ สองร้อย